สูตรอาหารใดที่คนไทย search หาเยอะที่สุดใน Google อันนี้อ้างอิงจากปี สองพันยี่สิบข้อมูลจาก Google Trends
สูตรอาหารใด
เอ้ยกูว่า
เฮ้ย
อุ้ย
ปีสองพันยี่สิบ
กูรู้กูมีความรู้
เฮ้ย
เพราะว่าคนมันกักตัวเว้ย
อุ้ย
กูรู้แล้วล่ะกูว่าใช่แหละกูว่า
คนมันกักตัว
ตอบเอาตอบเอาสะใจได้ปะ
ใช่แหละพร้อมแล้ว
มันอาจจะถูกก็ได้
ปีที่แล้วคนมันกักตัวไว้พี่มันต้องทำอะไรที่มันแบบง่ายๆกูว่านะ
ไก่ทอดหาดใหญ่ ง่าย
ให้ลงไงวะ
พี่บุญตอบอะไรอ่ะ
มีคนตอบว่าไข่เจียวพระอาทิตย์
ไม่บอก เนี่ยอยากอยากลอกอยากลอกอยากลอก
ตอนแรกรู้ว่าจะเป็นแบบไข่เจียวไข่ดาว
เดี๋ยวแพลวไข่เจียวมัน
โอ้แค่
ไม่น่า
เดี๋ยว
ไม่ต้อง search
search วะ
ใครจะไปหาสูตรไข่ไข่เจียวไข่ดาวใน
Google ก็ได้
Google วะ
ไม่ต้อง search เออ
ว่าข้อนี้น่าจะ
เข้าใจแหละคนไม่ทำอาหารเองอ่ะมีมีพ่อครัวทำให้ตลอดอ่ะก็เข้าใจแหละ
นี่
นะ
อยากฟังวิเคราะห์บ้างอยากฟัง
ทำไมตัดพอ
อยู่บ้านมีพ่อครัวใช่ไหมล่ะคือมันชนชั้นสูง
มาอยู่บ้านเราไหม
เออ เอาพูดแล้วนะ <laughs> พูดแล้วนะกูไปด้วยนะเออกูเห็นแก่เงินนะ
เอ้ยไปไปด้วยไปด้วยไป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  ไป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  ไปละไปละเก็บเก็บของก่อนไปละ
ตอบเลยไหมตอบเลยไหม
กระเป๋าก่อน
ตอบแล้วตอบแล้ว
เอาเลยเอาเลย
ข้อสามหมดเลยเหรอ
โอเค
นี่คุณ
โอ้
เฮ้ย
ตอบ
ย
ถามหลายคนเลยอ่ะถามหมดเลยปะ
ตอบ สามทุกคนเลย
จะ
ทุกคนโดนหลีดเพราะพี่เกณฑ์เว้ย
ไม่มันอาจจะอาจอาจจะแหกหมดก็ได้
ไม่แต่คนทำเยอะจริงนะ
จริง
ว่าแล้ว
หมูแดดเดียวอ่ะ
เป็นสิ่งที่ทำง่ายฮะ
หมูแดดเดียว
เฮ้ย
ใช่ใช่หมูแดดเดียวเนี่ย
พูดนะ เจอกูหลีดไปลงนรกกันหมดเลย
เฮ้ยดีนะดี ดีนะดีนะกูไม่วิเคราะห์ไปก่อนในเวนเมื่อกี้ กูจะวิเคราะห์แล้ว
Google Trend นะจาก Google Trends
ไม่
พี่บุญมึงดิ่ง
จริงๆบราว
แต่รู้สึกว่าคน
สองมาเนี่ย
นี่บราวนี่อยู่อันดับ
ถ้ามึงดิ่งสองมึงก็ถูกกันนะ
ที
มันดูทำยากอ่ะ
่ บราวนี่อยู่อันดับสอง
โอ้ย
ขนมครกอันดับสามส่วนไก่ทอด
โอ้
โอ้
หาดใหญ่อันดับเจ็ด
ไก่ทอดไม่น่าใช่หรอก
ไก่ทอดหาดใหญ่มันจะเป็นรสชาติไงอ่ะ
เหมือนแบบกินแล้วมันเหมือนเป็นกลิ่น
ก็ไก่ทอดอะ
ที่มันมีหอมเยอะๆอะที่มีหอมเยอะ
ทะเลอ่ะ
เออ
หาดใหญ่อ่ะ
ๆหอมทอด
ตอนแรกคิดว่าหมูกรอบแต่ว่าไม่มีหมูกรอบเลยเป็นหมูแดดเดียวแทนก็เลยงงเพราะว่าคิดว่าหม้อทอดน่าจะแบบว่าคนชื่อเยอะอะไรเงี้ย
มีเครื่องครัวเครื่อง
อ๋อเออว่า
แล้วเบานี่อ่ะ
บราวนี่อันดับสองไงเฮ้
เออ
ทุกคนโดนกูหลอก
แน่นอน
เนี่ยพี่เกณฑ์อย่าหลีดดิวะ
<laughs>